สบายดีทุกคนมือนี้นี่ท่านอันเป็นมือที่ซ้ำที่ว่าอาจารย์ทัานพาไปยางเนาะแต่ละมือนี้ไปยางก็มันซีโมกุกเลยเนาะแล้วก็มนกลับมาฮอดบานก็มันค่าลอ,อยแต่ว่ามือนี้นี่อาจารย์สิพาไปยางป่าอีกตึมฮอบหนึ่งเนาะแต่ว่าจะตางกันไดห,หนึ่งเดียวเป็นอาด้าน,นั้นหลอดท้าไปเบิง์นคอมกันเลยเนาะบนริเวนินนี้นี่ข้าจะเจริญเป็นลัมมาสาหริหรือว่าเป็นเกาะข้องอันตกแกะอยู่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่อันโบมีอันตกแกอ่าไัยอยู่แล้วขนะบโบเคยจะเห็นแล้วเกาะนี้นี่มันอันทึกอันอ้อมล้อมไปด้วยทะเลละกันพื้นที่นี่นี่จะเป็นอันพื้นที่ซุ้มน้ำที่ว่าอันอุดมสมบูรณ์ไายได้และวก็อยู่ในเขตการปกครองของอันวีกิแล้วก็อันวันหาเก้าปุงกิลาติที่ว่าเคยเป็นตัวเมืองเก่าของนครล่วงแฮลซิงกีมาก่อน สถานที่แห่งนี้นี่กลายเป็นบอนอันพักพรย้อนใจที่ว่าเต็มไปด้วยธรรมศาติสิเขีียวไปหมดเลยเนาะไลยคนเขาเจ้าก็จะมักมาย่างรดลิ่นละก็มานปิกนิกกินนข้าวปลากัน ให้ฮันอานมักมาลิ้นนี่ได้เอาลูกมาน้ำเนาะแล้วก็ยูอันรอลดลูกเข้ามาเลยแต่ว่าเพื่อนฮันบ่อนุญาตให้อ่อนขีรถที์เข้ามาเนาะเพื่อนฮั่นอ่นก็ได้อันมีการสร้างตัวอันขั้วไม่แถวเห็นวางหนึ่งนี่นะตัวนี้นี่ก็จะมีความยห่วอยู่อันหนึ่งจุดซ่องกิโลได้เพื่อนทัานอันสร้างเน่าแจ๊กอันพื้นที่ซุ้มน้ำแล้วก็มีการอันบุรณะหักซาตลอดนั่นแหละก็เลยว่าเหตให้อัน เป็นอันขั้วโตที่ว่าแบบอำนวยความสะดวกให้อันไล่คนที่เขาเจ้ามายางสุมวิวบนริเวณน,นี้ก็จะมีอันนกไล่ได้เพิ่นก็นมีห่อสุมนกให้อีกเนาะถ้าว่าผู้ได้มีเวลาก็สมารถไปสุมนกเพิดเพลินไปได้เลย อยู่อีกเบืองหนึ่งท่านก็นจะมีอันบานผักตากอากาศได้ขนฟิแลนท่าน่ะเขาจะจะมักใส่เวลาส่วงอันนาฮอนนี้มาพักพรแล้วก็มาอ่านปืมไม่ยั่งนี่นแหละต,ะตามสไตล์ข้องฝรั่งท่นแหละเดี๋ยวนี้นี่ค่อยกระอานมาสุ่มห้อพิพิธภัณฑ์ที่ว่าเป็นหูงงานไฟฟ้าเก่าแก่ ตังยูไกลกันนี่นั่นแหละอีกตึงเบื้องหนึ่งก็จะมีน้ำตกเนาะอยู่นี่นี่มันเข้าสุ่มฝีแล้วก็บ่มีคนมาเฝ้าอีกด้ห่วงงานนี้นี่อันทึกสร้างขึ้นอันในปี1550ตามข้อมูลแล้เชื่อว่าเป็นอาคารทำอิฐข้องเมืองเลยที่ว่าตังยูอันปากงแม่น้ำวันตะกระทึกใส่งานมาฮอดปี1990รวมอันเวลาการใส่งานหั้นประมาณ สามห้าสิปีพุ่นได้เดี๋ยวนี้นี่อันสิผ่ายยางขึ้นไปเบิงสันถึงขนาดว่าอันห่าเห็นขั้นใดหล็กตัวนี้ก็ยังคงอันเก่าแก่ไล่ได้พอดีอาจารย์บอกวางกินนี่ว่าอันซันถึงก็นา่าสนใจล่ฮะน่ะก็เลยว่าให้ขึ้นมาเบิงฮะน่ะ พิพิธภัณฑ์อันนหงงานไฟฟ้า่านะจะมีอันเครื่องสูปน้ำพลังงานน้ำแบบดังเดิมเก่าแก่โบรานเลยานะที่ว่าเขาเจ้าท่นได้จัดวางแสดงตามที่เหาเห็นนี่แหละปั๊มเหล่านี้นี่นะทื่ว่าเคยอันใส่งานในการจัดห้าน้ำดื่มเฮ่นผู้คนที่ว่าอาศัยอยู่ในนครหลวงเฮาสึงกินตั้งแต่ในอดีตทนะ่ะประมาณในปี1 8 7 6 5ปี1970 เกือบประมาณลอยปีเนาะจึงได้อนปิดการผลิตลงหอพิพิธภัณฑ์ตัวนี้นี่แสดงให้เห็นการพัฒนาจากหงซี่ที่บ่าขับเคลื่อนด้วยพลังงานน้ำและกบมาเป็นหงลีดอุตสาหกรรม ตามเบิงแจ๊กสภาพแล้วบบคิดว่าฮอดอันส5้ามร้อยห้าสิบปีฮะนะทุกคนท่านคิดว่าแนวได้นี่นะสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เด้อเดี๋ยวนี้นี่อันพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นี่คือฮักสราให้เป็นหมอระดกทางอุตสาหกรรมของพื้นที่ตุนี้นี่เลยฮะนะวันหะาเก้าปุงกีลาสติเดี๋ยวนี้นอค่อยกลับก่อนเด้อเพราะว่าหมฮันนี่ป่ามดแล้ว